รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน เมื่อนึกถึงเรือที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ตอนล่าง ดินแดนปลายด้ามขวานคนส่วนใหญ่ต่างนึกถึงเรือกอและด้วยความผูกพันที่มีต่อเรือกอและมาช้านานทำให้ชาวจังหวัดนราธิวาสชูเรือกอและเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของจังหวัดที่ออกแบบลวดลายแต่งแต้มสีสัน ผสมผสานวัฒนธรรมไทย จีน มลายู จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่ล้ำค่า และในวันนี้น้องอานัสจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งมิติของเรือกอและที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านทอน ได้มีการสืบทอดการทำเรือกอและมาในรูปแบบจำลองที่สวยงามและควรค่าต่อการอนุรักษ์ไว้ อีกทั้งยังสร้างอาชีพให้คนในชุมชน เรามาฟังคุณชารีฟ ประธานกลุ่มเรือจำลองบ้านทอนเล่าเรื่องราวความเป็นมาและจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับเรือกอและจำลองกันดีกว่าครับ ตามน้องอานัสไปกันเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่กลุ่มผลิตภัณฑ์เรือกอและจำลองบ้านทอนครับ
ผมนายชาริฟเจเตเป็นประธานกลุ่มเรือกอและจำลองบ้านทอนครับ
อืมครับผมอยากถามแม่ชาริฟหน่อยนะครับว่าจุดเริ่มต้นในการทำเรือกอและจำลองบ้านทอนเนี่ยครับมีจุดเริ่มต้นอย่างไรครับ
เมื่อก่อน เวลาชาวบ้านเขาออกทะเลแล้วจะมีช่วงแบบมรสุม มีลมแรงแล้วก็คลื่นใหญ่แล้วชาวบ้านก็ออกเรือไม่ได้คนที่มีไอเดียแบบว่าจะทำเรือจำลองและทำเล่นๆเนี่ยแล้วก็เอาเศษไม้จากที่ทำเรือใหญ่ มาประกอบเป็นเรือกอและจำลองพอทำเสร็จก็คือตั้งโชว์ไว้ในบ้าน แล้วบางวันที่ก็จะมีคนมาที่บ้านก็ก็ ดูแล้วสวยแล้วก็ขอซื้อไปเป็นของฝากก็มีหลังจากนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในรัชกาลที่เก้าทรงเห็นว่าเรือกอและจำลองเอ่อมีรูปทรงที่สวยงามและก็ลวดลายที่ สวยแล้วก็ปราณีตแล้วก็อยากจะให้เขา พัฒนาฝีมือแล้วก็ให้จัดตั้งกลุ่มแล้วจากนั้นก็จัดให้มีการประกวดเรือกอและจำลอง ปีในพระตำหนักทักษิณราชนิเวศครับแล้วพอหลังจากนั้นก็ได้รู้จักกันเยอะขึ้น
จากการที่ผมได้ดูเรือกอและจำลองบ้านทอนเนี่ยครับจะมีลวดลายที่ต่างกันนะครับแล้วที่นี่อะครับมีลวดลายเอกลักษณ์อย่างไรบ้างครับ
ลวดลายนั้นจะมีอยู่อยู่สองแบบถ้าเป็นเรือที่เขาออกทะเลจริงๆแล้วจะเป็นเรือลายลายาวอ แต่ถ้าเป็นเรือจำลองลำเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลายท้องถิ่น ผสมผสาน
เมื่อกี้แบร์บอกว่าได้มีการประกวดเรือกอและจำลองครับผมอยากทราบว่าการประกวดเรือกอและจำลองเนี่ยครับเขามีการตัดสินหรือว่าเขามีการประกวดอย่างไรครับ
เขาจะมีการตัดสิน รางวัลแปดรางวัลก็คือที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็มีชมเชย เกือบทุกปีนะเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเขาพัฒนารูปแบบและก็ฝีมือให้ให้ให้ ให้ปราณีตขึ้น
แล้วก็ผมอยากถามว่าชุมชนมีการพัฒนาในด้านใดบ้างครับ
ในเรื่องของ รายได้นี่ก็คือ เวลาชาวบ้านเขารวมกลุ่มแล้วก็ผลงานผลิตภัณฑ์ที่ทำเสร็จก็คือจะส่งไป ทางศูนย์จิรดาทางนู้นเขาจะรับซื้อทุกเดือนแล้วเราจะส่ง แล้วก็จะมีรายได้เข้ามาที่จะจุนเจือครอบครัว ได้ก็คือแต่ก่อนก็คือบางคนก็หาหาเช้ากินค่ำอะไรแบบนี้เพราะหลังจากสมเด็จได้ ช่วย ชาวบ้านก็คือจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เรือเรือกอและนี่ เมื่อก่อนเขาทำเป็นเป็นเรือใหญ่ พอทีนี้ก็เป็น เศษไม้ที่ กล้องอันเล็กๆมาทิ้งไว้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเวลาคนกรุงเทพมา ก็อยากได้เรือกอและแล้วก็ทีนี้ก็ลำบากจะพาพากลับว่าเป็นเป็นลำใหญ่ เว้นจากของจริงแล้วก็เป็นมาเป็นจำลองของอันเล็ก พอเวลาคนมาแล้วก็จะได้ ซื้อฝากซื้ออะไร
ก็คือได้ภูมิใจก็คือได้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชน ที่ มีผลิตภัณฑ์เด่นเป็นของจังหวัดอะไรด้วยแล้วก็เป็นของ ประเทศด้วยก็คือในประเทศไทยก็จะมีอยู่แบบไม่ไม่กี่กี่กี่ที่ ก็ภูมิใจสุดๆ
แล้วปัจจุบันได้มีการส่งออกหรือว่าการมีการเผยแพร่เรือกอและจำลองบ้านทอนเนี่ยได้ที่ไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่แล้ว ก็คือกลุ่มเราจะเป็นกลุ่มศิลปาชีพก็จะส่งไปทางศูนย์จิรดา แล้วก็ขายอยู่หน้าร้านที่บ้านแล้วก็ในในจังหวัดนะ ตอนนี้ ทางศูนย์จิรดาเขาให้มีแบบว่าพัฒนารูปแบบก็คืออยากให้มี หลายๆอย่างก็คือเน้นเน้นไปทางที่ว่าจะมีดินสอแล้วก็จะเพ้นลายเรือกอและแล้วก็มีที่คั่นหนังสือแล้วก็ พวงกุญแจรูปเรือกอและอะไรแบบนี้ ก็ ที่จะ ทำให้แบบแบบขายง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ สำหรับคนที่มาเที่ยวนราธิวาสเรือกอและจำลองก็คือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ จะเป็นของของฝากหรือว่าเป็นของที่ระลึกหรือว่าเอาไว้เป็นประดับบ้านอะไรแบบนี้สามารถที่จะซื้อไปฝากได้ครับผม
ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เรือกอและจำลอง จนกลายมาเป็นที่รู้จักในด้านสัญลักษณ์ของเมือง และมองเห็นคุณค่าของงานศิลปะ จนกลายมาเป็นของที่ระลึก ที่สามารถช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีรายได้ และสนับสนุนอาชีพของเยาวชนในพื้นที่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวนราธิวาสอย่างยิ่งครับ
สำหรับตอนต่อไปเราจะพาคุณไปที่ไหนนั้น สามารถติดตามได้ในรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ติดตามชมรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานในตอนสีสันอ่าวมะนาว ความสวยงามของการทำผ้าบาติกที่เป็นเอกลักษณ์ และช่วยสร้างสีสันในจังหวัดนราธิวาสในวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบ ห้า รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ห้า ดอท เน็ต